สพฐ.ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงศึกษาธิการ ครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอกเตอร์พัฒนาพัฒนาทวีดล ดอกเตอร์ธีภวังคนันท์ รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดอกเตอร์สุรินทร์มั่นประสงค์ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมด้วยข้าราชการและบุคลากรสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงศึกษาธิการ ครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี โดยมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธาน ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีบังสุกุลอุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ ให้แก่กระทรวงศึกษาธิการ พิธีทำบุญตักบาตร พระสงฆ์และสามเณรจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม รูป ณ บริเวณสนามหญ้าหน้ากระทรวงศึกษาธิการ และสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงศึกษาธิการ นอกจากนี้ยังมีพิธีมอบรางวัล เข็มเสมาคุณูปการ ให้แก่ผู้ทำคุณประโยชน์ แก่กระทรวงศึกษาธิการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ราย มอบเข็มกระทรวงศึกษาธิการ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แก่ครูผู้เป็นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง จำนวน ห้า ราย และมอบเข็มเชิดชูเกียรติ และประกาศนียบัตรให้แก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่นของกระทรวงศึกษาธิการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สิบสอง ราย ณ หอประชุมคุรุสภา อีกทั้งกิจกรรมรับบริจาคโลหิต นอกจากนี้ในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปีแห่งการสถาปนากระทรวงศึกษาธิการแล้วนั้น ยังเป็นปีมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ หก รอบ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงได้กำหนดจัดกิจกรรมการบริจาคโลหิต พร้อมกันทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค